เจ้ามักกินยาประเภทใด
เขาบ่เคยแหละ
บ่
บ่เคย
เคยไปหาหมออะ
หาเขาบ่เขามาปล่อยกินเจอมาซักยาเขามาซัก
อ้าวเป็นหยังคือบ่ซัก
จักบ่อย่างเขาสุดสลดนี
ยาสูบมาแต่น้อยเลย
่ เออ
ได้ๆอนุญาตเบิ่งแขวเจ้านี่แม่นสูบยาแล้วเป็นดำไหมล่ะ
อืม
โอ้ ทางเทิงมีบ่อนุญาตเด้อพี่น้อง
ออกหมดแล้ว
ร้อนบ่แล้ว
เออ
อ่า
โอ้เนี่ยพี่นี่มันเป็นแล้วมันพักให้หมดหมด
น่ะ โอ้ฝากหมอนหมดคือบ่หาไม้แป้นมาปู
มันมีเงินได้แท้มันมีเงินนี่
บ่มีเงินซื้อไม้แป้นสบายดีพี่น้องทีมเดียวกันนะพี่น้องทีมเดียวกัน หง <laughs> ก็คือมาอยู่กับน้องคนนี้ทำอิฐเห็นคิดว่าเป็นเจ้าของ ชนเผ่าอันเทิงบ้านเฮาบ่แม่นเนาะเพิ่นเป็นลูกพยกอยู่เหนือเฮือนนี่แหละอยู่กองวัดพี่น้องแต่ว่าสิพาเพิ่นสิพาครูคิวเลาะเบิ่งบรรดาบ้านชนเผ่าละเมดเนาะแม่นน่ะ บ้านชนเผ่าละเมดอยู่เหนือบ้านเฮานี่แหละว่า หลักๆก็คือคลิปนี้จะพาไปเบิ่ง เรื่อง การ อยู่การกินเนาะว่าหอเรือนเขาเจ้าเป็นคือแนวใดเดี๋ยวสิไปเบิ่งประมาณ2-3หลังคาเรือนเนาะว่าโดยทั่วๆไปแล้วมันมีความคล้ายคือกันแนวใดแด่เนาะคือพวกเราอยู่วัดเนาะพี่น้องกำลังออกจากวัดมา อ้อ เฮ้เฮ้ นี่ไปเรือนหลังนั้นหลังนั้นแม่นไผอยู่เกาะ แม่นเรือนไผ
ไปถาซ้อน
เอาส่วนเดี๋ยวเบิ่งตางหลังนี้ น้องหลังนี้ หากระปุกไม้เนาะ หากระปุกไม้คันไดขึ้นไปพี่น้องคันไดขึ้นไปมีประมาณ3-4ขั้นแล้วก็ก่อนที่จะเข้าไปในจะมีบ่อนให้พักหน่อยหนึงนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันเนาะพี่น้องนี่ๆๆก็ขึ้นได้คันไดก็ประมาณ4-5ขั้นแล้วก็ บ่อนนี้ก็จะมีบ่อนที่พักหน่อยหนึง พักหน่อยหนึง หลังนั้นก็คล้ายๆคือกัน เดี๋ยวมาเบิ่งหลังนี้เนาะเฮ็ดหยังอยู่
เจ็บ
เจ็บอ้าวเจ็บบ่ได้แล้ว
เจ็บตัวเจ็บคีนเจ็บแอวเจ็บ หัวเข่า
เอ้าคือเจ็บหลายแท้คือบ่เจ็บน้อย
เจ็บหลายเอามาเฮ็ดปีนี้ ให้มาเฮ็ดลูกเฮ็ด
พ่อเฒ่าชื่อว่าซ้อนแม่นติ
อืม
มื้อนั้นเคยออกคลิปไปแล้วแต่ว่ามื้อนี้ก็พามาเบิ่งเรือนของชนเผ่าละเมดเท่านี้แหละเนาะอยู่เหนือบ้านเฮาเป็นพี่เป็นน้องกัน
อืม
ก็ พอดีเพิ่นนี่เคยล้มแล้วก็สิมาล้มเพิ่นอีกเนาะเรือนหลายๆหลังเฮาบ่เคยล้มเขาเทื่อย้านเขาบ่ล้มนำเฮาคันไดขึ้นอยู่นี่ก็มีแต่3ขั้นแล้วก็นี่เป็นบ่อนพักหน่อยหนึงแล้วก็จึงมีประตูเข้าไปนี่พี่น้อง เบิ่งแต่ประตูอ้าว ประตูจังซี่เฮ็ดจั่งใดอัด อ๋อมีอันนี้ทางในพี่น้อง ไม่ขึ้นมาไหม นี่ประตูแบบนี้บ่มีล็อกเลยเนาะ โอ้ย โอ้
หมดหมด
เอาหมอดคือบ่แปลงซะนะ นี่พี่น้องหมอดเบิด
ยังไม่ทันแจ้งก็
โอ้ เกือบตกอันนี้เป็นเตาไฟ
เจ้าไผ่
ในการแต่งกิน บ่ควันอ่ะ
นึ่ งเขา นึ่งเขาเป็นของกิน
เวลาแต่งกินนึ่งเขาแล้วเฮาอยู่เฮือนมันบ่ควันบ่อูดเอาอะ
บอก มาเคยแล้วนี่ที่ยำน้อยนี่
อ๋อเฮ็ดแต่ยามน้อยพุ่น โอ้
พอสู้ไม่เฮ็ดตัวนี้แหละ
โอ้นี่พี่น้องอันนี้คือ ขาแห้งนั่นติ ขาแห้งคือทางเทิงมีหยังแด่นี่เบิ่งได้บ่
แห้ง ไอ้
ขาแห้งโอ้แม่นหยังอันนี้
แห้งไอ้
โอ้
ซัก กิ้ว
สักคกอันนี้เฮ็ดแต่ปีใดคือว่างามแท้นี่
โอ้ยตาพี่โอเนี่ยนะ
แม่นเจ้าเฮ็ดอ่ะ โอ้ลวดลายพี่น้องนี่อยู่ตลาดบ่มีขายได้พี่น้องเฮ็ดเองใหม่ยังอันนี้
เฮ็ด ไม่ได้นะแม่จัง
น่ะ แล้วสันคกดู
คก ตำคกน้อยก็มีเลยคก
มักเผ็ดมักเกลือแป้งนัวอ๋อพี่น้องจะอยู่เทิงนี่ แล้วอันนี้ดูข่อยสงสัยอันนี้แม่นยัง
บังลาม
โว้ย
อันนี้บังลาม
บังลาม บังลามนี่คือแม่นยัง
คือลามสินลามป้าโอ้ลามเขาก็กิน
อ๋อ ต่างหม้อ โอ้จับเบิ่งได้ติ
คนน้อยก็อันนั้นคนหลายก็เหมาะ
จั บเบิ่งได้บ่
ไอ้
พี่น้องอันนี้เป็นสิ่งที่แปลกใหม่เนาะครูคิวก็ เห็นแต่ว่าบ่เข้าใจปานใดอันนี้เพิ่นว่าเป็นบังลาม
บังลาม
ไม้อันนี้แม่นไม้หยัง
ไม่เฮ
ไม้เฮ
ไม่เฮ
ไม้เฮียเนาะพี่น้องแม่นติ
ไม่เฮียไม่เฮีย
อันนี้แม่นไม้เฮียพี่น้องเพิ่นใส่ไม้เฮียนี่มาเฮ็ดบังลาม ก็คือลามปกติคือกับเฮาลามอยู่หม้อนี่แม่นติแต่ว่าเอาใส่นี่แม่นบ่
ลามคนเหมาะมาคนสองสามคนเหรอลามอันนี้
อ๋อ
กันหลายคนเหรอเหมาะ
เออฮะอันนี้นี่ไปอยู่ไฮลามตัวนี้เนาะ เฮ็ดจังได๋ตัวอย่างว่าอันนี้ดังไฟแล้วเอาอันนี้เผาเลย
เออ
เผาจังซี่เลย
เออเลยเอา
แล้วก็เอาน้ำใส่
น้ำไทย
แล้วก็เอาอัน
เอาพริกใส่เกลือใส่
เอาหมักเผ็ดเกลือแป้งนัวใส่ สมมุติว่ามีอันสิลามนกก็เอานกลงไป
เอานกใส่กินนกกินหอกกิน
แล้วอันนี้แม่นอันทางมันติ
แค่
ว่าอยากเห็นตอนลาม อยู่ในนี้ก็มีอาหารกินบ่
ใส่ไก่เขาข้าขึ้นถึงปกไอ้
อันนี้มันไก่อ่ะ
มันใส่มัน
ใส่ไก่อันอยู่ในนี้ยังมีของกินอยู่อ่ะ ซั่น พ่อเฒ่ากินข้าวแหละ
ย่างบ่กินเด้อ
เอาคือบ่กินซั่นน่ะ
ถ้าเข้ามา
ข้าวสวยบ่กินเทื่อ
บ่
ป๊อพี่น้องเบิ่ง3โมงแล้วคือบ่กินข้าวสวยปานนี้เฮือนเจ้าก็ไหม้แล้วเนาะเจ้าปุก
ไม่หมดนี่
บ่เจ้าปุกดนแหละได้จักปีแล้ว
ได้2 ปีปีนี้
2 ปีปีนี้เวลาฝนตกมาน้ำบ่ลงมาวะ
บ่แลมันลงกันมันแป้เนี่ยอัน ฝาก ตกแท้
อ๋อเดี๋ยวนี้ยังดีเนาะ
อย่างดี
ถ้าว่าฝนตกมาก็บ่เป็นหยังอยู่สบาย
อืม
อ๋อโอเคโอเคดีอยู่ดีอยู่คือเจ้าเคยอยู่เรือนแบบนี้มานี่ เรือนอันหนึ่งนี่เรือนหลังหนึ่งนี่ปลูกได้ประมาณจักปีจึงได้ปลูกใหม่
โอ้6 ปีขึ้นเนาะ
6 ปีพู้นน่ะ
เออ
โอ้พี่น้อง เรือนแบบซี่ๆเพิ่นว่าแม่นไม้บ่เด้พี่น้องบ่มีเหล็กเลยเนาะ
ไม่หมดเลยมี
ไม้เบิดพี่น้องนี่คือ
เอาไหว้เอาเซิร์ฟกันนั้นพัดได้
เอาหวายเอาหยังเพิ่นว่าอายุ เรือนแบบซี้นี่ปลุก6 ปีจึงได้เปลี่ยน
อืม
พี่น้อง <laughs> บ่มีเหล็กจักโตพี่น้องนี่
บ่มีเล็กจักโตละ
เสาหัวคือก็ใส่เสือกมัด
มา
สมัยก่อนนี่บ่มีเสือกจังซี้ดูเอามันหยังมัด
ไหว้
เอาเครือหวายมัด
ก็ไหว้
สมัยก่อนเพิ่นเอาเครือหวายขายพี่น้องแต่ว่าอันนี้มันเสือกที่ว่าอันจีนมาเฮ็ดสวนกล้วยติพี่น้อง
อืม อืม
เพิ่นเลยเอามาเฮ็ด จังซี้เนาะเอาได้จักปีแล้ว
โอ้70
70
ไปปูไปปลาให้ไปบ่ได้เลย
โอ้เจ้าเฒ่าแก่แล้วนี้ไปเฮ็ดเวียกบ่ได้แล้วซั้นเมื่อยจั่งซี้เมื่อยเป็นมาดนแล้ว
อืม อืมเป็น2 ปีปีนี้
แม่นเจ้าเป็นนำเจ้าสูบยาติ
บ่อย่างสุดสลดนี
ยาสูบมาแต่น้อยเลย
้ เออ
นี่ๆอนุญาตเบิ่งแขวเจ้านี่แม่นสูบยาแล้วเป็นดำไหมล่ะ
อืม
โอ้ ทางเทิงมีบ่อนุญาตเด้อพี่น้อง
ออกหมดแล้ว
ร้อนหมดแล้ว
เออ
ป้า
<laughs>
เจ้าสูบยาจั่งซี้มื้อหนึ่งหมดจักโต
โอ้2-3โต
อ๋อชื่อว่าสูบน้อยเนาะ
อืมสุดหน่อยแหละมียาดอกสุดหน่อยแหละ
โอ้ เจ้าเจ็บ ออดๆแอดๆนี่แม่นเจ้ายังไปเฮ็ดเวียกติ
โอ้เฮ็ดแล้ว
เฮ็ดหวา
อืม กันเฮาบ่เมื่อยใจเอาเฮ็ดเอาอีก ไปก็เมื่อยกัน
เจ้าก็พักผ่อนได้แล้วเจ้าไปเฮ็ดเวียกเจ้าไปเฮ็ดเวียกหยังแด่
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาโอ้
ป้า
เฮ็ดไร่โซนเนาะ
เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนนาก็เฮ็ดอะ
บ่เฮ็ดขายได้
เฮ็ดก็ไร่
อืม
ไร่นี่ปีแล้วได้ข้าวจักเป่า
น้อยนะคนสองคนสองเท่านะกับ น้องสาวนี่เขา40เป่าดาว
40เป่า
อืม
พอกินอยู่ติ
หมดแล้วนี่หมด
อ้าวหมดแล้ว
อืม
ซุมื้อนี้เอาข้าวไสมากิน
เอา กินโปะลูกเคย เอาบ่ลูกเคยต้อง
อ๋อพี่น้องเพิ่นได้ลูกเขยใหม่นะพี่น้องเนาะ
อืม
ลูกเขยใหม่ก็คือเป็นลูกสาวได้จักปีแล้วก็
เป็น30 ปี
อ๋อลูกสาว30 ปีเป็นอันลูกเขยก็เป็นอันพ่อหม้ายเนาะ
เออเออ
เป็นคนทุกข์จนนั่นล่ะพี่น้องอยู่บ้านเราก็มาเอากันเนาะ
อืม
ช่วยกันเฮ็ดช่วยกันสร้างเราบ่ทันมีโอกาสได้เห็นหน้าลูกเขยกับลูกไผเอ้ยลูกเขยกับลูกสาวเทื่อเขาไปเวียกเนาะ
อยากคัน
ฝนตกมาก็ยังบ่ทันรั่วเพราะว่ามันยังดีอยู่เด้ทางเทิงหั้นน่ะ
ดีแท้
ยามหนาวบ่หนาวว่ายามหนาว
โอ้หนาวยามหนาวก็หนาวแท้
ยามหนาวหนาว
อืม
นั่งฟิงไฟ
ทางนี้ไป
เรือนหลังนี้นี่อันทางเทิงดีแล้ว
โอ้ในปีนี้มันเป็นอะไรมันพักกันหมดหมด
น่ะ โอ้ฝากหมอนหมดคือบ่หาไม้แป้นมาปู
กันมีเงินได้แท้มันมีเงินนี่
บ่มีเงินซื้อไม้แป้น
อืม อืม
ไม้แป้นมาปูนี่สมมุติว่าได้ไม้แป้นมานี่ต้องได้ม้างเรือนใหม่บ่หรือว่าเอา
กัน มีไม่เป็นก็จำเป็นมังใช่มั้ยมังพุก พูดไม่เป็นดี
บ่สมมุติว่าอันเอาแต่เฉพาะตัวนี้ออกแล้วเอาไม้แป้นใส่บ่ดีอะ
ดี
ดีอะ ไม้แป้นเรือนของลุงนี่จักเมตรคูณจักเมตรก็
จัก บ่แทกบ่จังกะประมาณได้
ประมาณโอ้พี่น้องประมาณกับทางกว้างก็ประมาณ4เมตรนี่แหละเนาะ ทางยาวนี่6เมตรน่าจะได้
หก
เนาะ
เมตร
แต่ว่า บ่มีไม้แป้นตัวนี้นี่ มันมอดกินนะพี่น้องนี่พี่น้อง
หมดแล้ว
มอดกินนะพี่น้องตะกี้ครูคิวมาเกือบตกนี่พี่น้องนี่
สุกี้เดียวที่นี่ต้องหมด
อ๋อ อยู่กันแบบนี้
โอ้สุกี้มีแต่ถ้ายังแห้งโน่ เฮ็ดส้มดีเป็นขั้นเป็นขั้น แต่นี่เฮ็ดมันมีไฟเฮ็ดเมยกาย
อ๋อบ่มีไผเฮ็ดเมื่อยกายสมัยตอนพ่อเฒ่ายังหนุ่มนี่อันนี้ก็คันเฮ็ดเป็นห้องนอนเลยต่างหาก
เนาะตอนเป็นสู้เป็น เอกคนเอก
อ๋อแต่ว่า
ใส่
อันเดี๋ยวนี้หั้นเฒ่าแก่แล้วบ่มีเหือบ่มีแรงแล้วก็เลยเฮ็ดแบบนี้เลย
เออ
นอนกันแบบนี้เลยโอ้
เลย
ถ้าสมมุติว่ามีเหือมีแรงนี่อยากเฮ็ดเป็นห้องคันนอนเลยเนาะ นอนต่างหากโอ้ อันนี้แม่นบ่อนใส่บ่วง <laughs> ว้าวอันนี้คักแท้ อันนี้ แม่นหยังพี่น้องให้ผู้เฒ่าอธิบายอยู่แม่นหยังอันนี้
น้ำเต้า
น้ำเต้า
น้ำเต้าอมน้ำใสเนี่ยกินเลี้ยวหอมโมนี่เนาะ
หอมอ่ะโอ้เปิดเบิ่งได้บ่ โอ้พี่น้องนี่พี่น้องอันนี้แม่นมักน้ำเต้า มักน้ำนะพี่น้องมักน้ำที่เพิ่นปะไว้มันแก่ๆแม่นติ
แก่แล้ว
แก่แล้วก็
คัดแล้วใส่น้ำ
คัดแล้วก็แช่น้ำ
แกนมันออกหมดเลย ยางข้านะ นี่แหละซ่านนี่ตักน้ำดี
โอ้คักแท้เนาะ อันนี้เอาน้ำใส่เต็มนี่เป้ไปกินอยู่ป่าสบายแม่นบ่
โอ้ปลายแท้
โอ้คักแท้
ยายเลือดนี่ก็มี
น่ะอยู่เรือนเรามีจักอัน
อันนี้เอามันมีนี่มันเขาข้อพวกเขาได้
ขอบ่เข้าได้ <laughs> คันมีมักน้ำนี่เฮ็ดได้เนาะ อ๋ออยากได้ไปไว้เรือนเนาะ คันมีหลายสิขอนำเถอะนี่มีน้อยนี่เอาไว้เนาะ <laughs> โอ้ยไม่อยู่เรือนโตก็มีอะจังซี่ บ่มี <laughs> อันนี้แม่นหยังลุงอันนี้อนุญาตถามเนาะอันนี้แม่นหยัง
แล้วเอาอันนี้ อย่ามาปลูก เขาที่ปลูกดาสั้นนี่ ใส่
ใส่เพื่อหยัง
ใส่เขามันปอดมันนั่นอ๋อบ่ ยันมัน
อ๋อใส่กันเนาะกันเรือนเนาะก็คือเฮ็ดให้มันมีโชคมีลาภเนาะให้มันซื้อได้ขายมานเนาะ
กัน
โอ้เป็นความเชื่ออันนี้เอิ้นว่าตาแลวแม่นติ
แต่มันเมื่อก็
เจ็บคิงเจ็บหยังนี่แม่นเจ้ามักกินยาประเภทใด
เขาบ่เคยแหละ
บ่
บ่เคย
เคยไปหาหมออะ
หาเขา เออเขามาปล่อยกินเจอมาซักยาเขามาซัก
อ้าวเป็นหยังคือบ่ซัก
จัก การตอนนั้นมาเฮ็ดแล้ว
อันแบบ เงินเราบ่พอติเขาบ่ซักให้ติหรือว่าจั่งใด
ยัน มาซักยันมีเงินเลยเนาะ
โอ้คันเรามีเงินให้เขาเขาซักให้เราเนาะ
เออ
โอ้ เราบ่มีเงินไปแล้วเขาก็บ่ซักให้เรา
อืม
โอ้ก็มันของซื้อของหาเนาะของซื้อของขายเนาะ
อืม อืม
ยาก็ได้
กันมามีเป็นเสื่อนค่ายเนี่ยมีเงินนะ
อ้าวซั้นเจ็บจั่งซี้ก็อยู่ล้าๆโอ้ซั้นบ่ได้ไปหาหมอก็ได้
ยาละ หาหมอพัดหาแพทย์หาเขามาซักเนาะ
โอ้ พี่น้อง พ่อเฒ่าว่าเจ็บหัวเข่าเจ็บแอวเจ็บหลังเนาะแต่ว่าไปหาหมอเคยไปหาหมอเนาะ
อืม อืม
แต่ว่า หมอก็ แบบยาก็เพิ่นก็บ่ซักให้ยา
นี่
กินได้บ่ยากิน
ลูกไป เที่ยวปัญญา เมื่อยใจนี่ ไปก็มึงเอ้ยมือใจนี่ ไปจัดเมื่อย กัน
อ๋อ
ดีมาเมื่อยเลยก็เดี๋ยว
โอเค
ไปเคลียร์อย่างเดียว
พี่น้อง พ่อเฒ่าเพิ่นว่าอยากได้ยาเนาะหรือว่ามีวิธีแก้บ่แบบเมื่อยไปเฮ็ดเวียกแล้วเมื่อย
อืม
เนาะอยากได้ตัวแก้แบบนั้นเนาะ
อืม
ก็เฒ่าแก่แล้วเนาะ
อืมเอาไปละลายแล้วเนี่ย มีอันทื่นสั่งเหลียวบ่ได้แท้ๆไปโตละนี่ก็ขอเมื่อย
อ๋อ
คือมองมันยานได้อันที่ดี
ก็ แต่ว่ารักษาสุขภาพเนาะเฒ่าเนาะปู่เนาะรักษาสุขภาพก็บ่ต้องไปเฮ็ดเวียกหนักหลายเราก็อายุก็เฒ่าแก่แล้ว
อืมอืม อืมเขา อืม
เดี๋ยวนี้ก็มีลูกเขยแล้ว
เขาวาง อืม
ก็ให้ลูกเขยเฮ็ดแหน่เนาะเพราะว่าเจ็บเป็นเห็นไข้มาก็ไปโรงหมอก็บ่มีเงินไปหั้นนะเพิ่นก็บ่ซักยาเพิ่นก็บ่เอายาให้กินเพราะว่าบ่มีเงินเนาะ
อืม เออมีเงิน อืม
ซั้นก็รักษาสุขภาพแล้วก็ตัวที่เจ็บเดี๋ยวนี้ก็ขอให้ดีไวๆ
เออ
เดี๋ยวหลานไปซอกเบิ่งยาถ้าว่ามีพี่น้องใจบุญท่านใดที่มียุกมียาเพิ่นแนะนำมาแล้วก็หลานก็สิซอกมาให้เด้อ
อืม อืม
เอาอยู่ดีมีแรงเด้อ
เออ
อยู่ดีมีแรงคือออกมาแล้วพี่น้องอันนี้ก็คือเฮือนพ่อเฒ่าซ้อนแม่นน่ะไม่
แม่นแม่น
เฮือนพ่อเฒ่าซ้อนคือ อีแม่ก็บอกมาเบิ่งพ่อเฒ่าซ้อนแหน่คือพ่อเฒ่าซ้อนยามน้อยยามหนุ่มก็เฮ็ดเวียกได้ไปเป็นพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เฒ่าแก่ชราการแล้วเจ็บพู้นเจ็บพี้เพิ่นก็ว่าหายใจเมื่อยเนาะ ก็ฝากถึงบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่ว่ารู้ว่า จะต้องเฮ็ดแบบใดหรือว่าจะต้อง บำรุงจะต้องปัวแปลงแบบใดหั้นนะเพราะว่าเพิ่นก็ค่อนข้างที่ เป็นครอบครัวที่ทุกข์ยากแหน่ไปหาหมอเพิ่นก็เคยไปหาหมอแต่ว่า ก็บ่ได้รับการປິ່ນປົวเพราะว่าขาดเขินทางด้าน เงินที่จะไปจ่ายค่ายาหั้นนะเนาะ ก็เลยต้องอดอยู่ไปจั่งซั้นแหละหาเช้ากินค่ำไปก็จั่งใดก็ขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงแล้วก็บรรดาพ่อแม่พี่น้องก็จงมีแต่ความสุขเนาะอ่ะสบายดีเลย
สบายดี
สบายดีพี่น้อง